ท่านหัวข่าววันนี้หวยหานอยฮานอยประจำงวดวันที่18พฤษภาคม2563ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bo อบบี้ช n n นลมี2ช่องทางการติดตามรับชม b ๊อบบี้ช l y นล t u b e b บ b อบ Channel Fan Page ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนขับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีผม b o b บบี้ช n แนลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ช n แนลด้วยนะครับ we